มันดียังไงอะ
ดีเลยพี่ คันนี้รถสปอร์ต
พาไปแล้วสปอร์ต2ประตูเหรอ
2 ประตู 2 ที่นั่งแต่จริงๆนั่ง
ว้าว
3 ได้แต่เบียดนิดหน่อย
แล้วบรรจุไหมล่ะใจกว้างไหม
รถสปอร์ตทำไม่ได้แบบนี้นะข้างหลังเนี่ยคุณจุได้เป็น10
เหรอ
คนเลยนะ
โอ้ หมายความว่าดูหน่อยสิจริงหรือเปล่า TOYOTA HILUX REVO Standard Cab รีบมานะครับไม่ถึงแสน มีจำนวนจำกัด มาเลยครับมาเลยครับรีบเลยครับ
รีบมาครับช้าหมดอดแน่นอน
โอ้โหแข็งแรงทนทาน โอ้ยกว้างจริงๆนะ
โอ้โหแน่นอนผมปิดเลยเดี๋ยวผมพาไปเลย
โอ้โหแจ๋ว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 
นี่ยิ่งช่วงนี้ใกล้สงกรานต์เนี่ยนะ
ยังไงน้อง
คันนี้นี่ขนน้ำ
ขนน้ำ
ขนถังโอ้โหเข้าไปเที่ยวได้สบาย
สาวๆขึ้นได้ไหม
ได้หมด
ดีครับดีจอดนะจอดเล่นนะอันตรายนิดนึง
ต้องจอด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 
จอดเล่นจอดเล่นอ๋อโอเค
โอ้เครื่องเกียร์นี่แน่นๆรับประกันรับประกันแน่นอน
รับประกันให้ปะ ยังไงเครื่องเกียร์
6 เดือน6 เดือนหรือ 10,000 กิโล คุณเอาไปเลยรับประกันเลยเครื่องยนต์ของเกียร์
เรียกว่า ขับไปเลยไม่ต้องกลัว
โอ้โหไม่ต้องกลัวสบายสบายใช้ยาวๆโตโยต้านี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วพี่เครื่องเกียร์นี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช้กันยาวๆถึงถ้ามีปัญหานี่เราดูแลรับผิดชอบเต็มที่อยู่แล้ว
คุณ ดูแลให้เราด้วย เพราะว่า โอ้ก็จริงเนาะ
คันนี้สวยผมบอกได้เลยคันนี้สวยแน่นอน
เหรอ อ่ะรีบมาเลยครับผม
ราคาเล้าด้วย
ราคาเรา
เล้าใจสุดๆ 350,000
<laughs> เราจ่าย ฮะราคาเท่าไหร่นะ
350,000พี่
ฮะพูดอีกทีสิ
350,000เลยพี่
บ้าไปแล้วนี่รวมแวตแล้วเหรอ
รวมแล้วถูกจริงๆคันนี้
โอ้ ว้าว 350,000
350,000รับสักคันไหมครับ
ต้องรีบจัดเลยเดี๋ยวเพราะว่าดูท่าทางจะจบเร็วด้วย
แน่นอนมาไวไปไว
ช้าหมดนะ เอ๊ะช่วงนี้เนี่ย ค้าขายนี่ผมว่ากำลังมาแรงเลยนะเนี่ย จะหารถดีๆอย่างเงี้ย สนใจไหม
ก็คนละคันไปเลยพี่
หุ้นกันก่อนไหมล่ะ
โหราคาถูกขนาดนี้ไม่ต้องหุ้นแล้ว 350,000คนละคันไปเลย
350,000คนละคันพูดถึงว่า เอาไปขนเนี่ยพี่ว่ากะขนไข่ขาย
โอ้โหได้แน่นอนนี่ขนได้ทั้งฟาร์มอ่ะผมบอกเลย
ไปตั้งฟาร์มเลยเหรอ
ทั้งฟาร์ม
ว้าวคันเดียวเอาอยู่ไหม
ล็อตเดียวคืนทุนเชื่อผม
สองคันเลยเหรอ
2 คันเลย
คนละคัน
คนละคัน 350,000
แสดงว่าแม่งสงสัยว่า คงจะขายดีนะ
ขายดีแน่นอน
ไข่อย่างเดียวเลยนะ
ไข่อย่างเดียว
ขนอย่างอื่นได้ไหม
จะพี่จะขนอะไรก็ได้ขนหมูขนเป็ดขนไก่พี่ขนได้หมดเลย
ขนเป็ดขนไก่ เออเว้ย
ราคารถถูกขนาดนี้ขนแป๊บเดียวคืนทุนแล้ว 350,000โอ้โห
ขนได้เยอะด้วยเนาะ
โอ้โหแน่นอน
บ้าสงสัยต้องรีบจอง
ต้องรีบแล้วช่วงนี้
ว่าแต่มันมีไม่เยอะว่ะ
แป๊บเดียว
เอาสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับ ได้เลยพี่
เอาไปขนอะไรล่ะครับพี่
นั่งไม่ทับอาชีพเราขนไก่อะขนไข่
เป็ด ดีของไก่ครับผม
ได้เลยครับพี่
จัดไป
จัดไปครับรีบมานะครับ
เช้าหมด
แป๊บเดียวหมดแน่นอนเชื่อผม
ครับผม